Adobe Lightroom Classic Classroom ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 8 นะครับ เราจะมาฝึกในการแก้ไขสีเพี้ยนให้ตรงด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า White Balance ครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยถ่ายภาพมาติดส้มนะครับ ติดเหลือง หรือว่าติดฟ้านะครับ เราสามารถแก้ไขให้สีตรงเหมือนเดิมได้โดยใช้เครื่องมือนี้แหละนะครับ แล้วก็ถ้าใครเพิ่งเคยดู Photo School Thailand ในการสอน Adobe Lightroom Classic เป็นครั้งแรกนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นได้ อันนี้จะสอนพื้นฐานตั้งแต่มือใหม่เลยนะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับ สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Photo School Thailand ได้เลยครับ เอาเป็นว่าเราเข้าไปดูคอนเทนต์กันเลยดีกว่าว่าเราจะแก้ไขสีเพี้ยนได้ยังไงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า White Balance คืออะไร แล้วเราจะแก้ไขภาพที่สีเพี้ยนให้มันตรงได้ยังไงนะครับเรามาดูที่หน้าจอกันเลย White Balance เนี่ย ถ้าเอาความหมายแบบสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะ ก็คือค่าแสงสมดุลสีขาวครับ มันเป็นตัวที่คอยช่วยให้กล้องเนี่ยรับรู้ได้ว่าแสงสีขาวที่ตรงๆตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะครับ คือถ้ามันเข้าใจค่านี้ผิดปุ๊บสีก็จะเพี้ยนเลยยกตัวอย่างนะครับ ภาพนี้เราจะเห็นว่ามันสีตรงใช่ไหม แต่จริงๆแล้วภาพเนี้ยมันถูกปรับแก้ไขมาเยอะมากนะครับ ผมจะให้ดูสีแบบ original นะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอ้โห แบบติดฟ้าแบบแรงๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายภาพในกล้องนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะตั้ง White Balance เป็น auto อยู่แล้วนะครับ การตั้ง auto ไม่ผิดนะครับ การตั้ง auto ก็ดีมาก เพราะว่าในหลายๆสถานการณ์ที่แสงเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ย การเปิด auto กล้องก็จะช่วยปรับได้อย่างดีนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอย่างเช่นสีมันอาจจะ ติดสีเหลืองสีส้มไปแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าไง ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่ มันเป็นใต้อาคารบางทีอ่ะเขาอาจจะปรับสีตรงหรือบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันติดเหลืองไปก็ได้นะครับ เราสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้เนาะ หรือว่ารูปหนักๆเลยที่ผมเจอจะเป็นรูปน้ำตกที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่ามันติดฟ้าแบบ แรงๆเลยนะครับ เพราะงั้นการที่เรารู้จักว่าวิธีการแก้ไขค่า White Balance ให้มันถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไง มันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำให้ภาพเราสมบูรณ์แบบได้มากขึ้นนะครับ เพราะงั้นเอาความหมายของ White Balance ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรก็คือค่าแสงสมดุลสีขาวนี่แหละนะครับ ถ้ามันเพี้ยนเราก็สามารถแก้ไขให้ตรงด้วยเครื่องมือนี้นะครับ ทีนี้เรามาแก้ไขมันเลยดีกว่านะทีนี้วิธีแก้ไข White Balance เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกคือการ manual มันนะครับ ก็คือปรับเอง กับวิธีที่ 2 คือใช้ตัวจุ่มสีหรือพวก color picker นะครับเลือกสีขาวในนั้นนะครับผมจะแนะนำทีละเครื่องมือนะครับ การ manual นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเห็นภาพยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ เรารู้สึกว่ามันติดสีเหลืองส้มเยอะไป เราก็แค่ ดึง White Balance เนี่ยให้มันหนักไปทางสีตรงกันข้ามกับที่มันเพี้ยน ก็คือในนี้เหลืองใช่ไหม เหลืองมันเยอะเราก็ดึงไปทางฟ้านะครับ เยอะหน่อย ฟึบนะครับ ควรปรับแสงสว่างให้แบบประมาณพอดีด้วยนะครับ เราจะได้เห็นสีชัดๆผมอาจจะเลือก ประมาณนี้นะครับรู้สึกว่ามันตรงกับสถานการณ์จริงนะครับ อย่างนี้เลยเราดูภาพอื่นกันนะครับว่ามันมีติดฟ้าติดเหลืองอะไรไปไหมนะครับอย่างรูปนี้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแบบเหลืองๆหน่อย เราก็อาจจะ ขยับมันมาทางซ้ายหน่อย ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธี manual เนาะ มีสีเพี้ยนอื่นอีกไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนะ สีนี้นะครับลองดูนะครับ มันอาจจะส้มๆเหลืองๆหน่อย ผมก็แค่ปรับ White Balance ไปทางซ้าย ประมาณนี้ครับดูก่อนหลังนะ มันจะถูกปรับนิดนึงนะครับ สีมันจะเย็นลงนิดนึงเนาะ ประมาณนี้นะครับเอาภาพที่หนักที่สุดที่ผมเจอนะครับ ก็คือภาพน้ำตก นะครับ ผมขออนุญาตสร้าง create virtual copy ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ reset ภาพใหม่ โอเค อันนี้เพี้ยนหนักที่สุดแล้วที่ผมเจอมานะครับ อันนี้ติดฟ้า เพราะงั้นที่ผมบอกว่าวิธีแก้มันคือเราจะดึงไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ มันฟ้าเยอะเราก็ดึงไปทางสีเหลือง เนี่ยครับ สีมันก็จะค่อยๆตรงนะครับ เราก็ลดแสงลงมา ลดไฮไลท์ลงมานะครับ ตามที่ผมได้สอนไปเนาะนะครับ โอเคนะครับ สีมันยังติดฟ้าๆอยู่นะ ผมก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก จะรู้สึกว่าแบบ มันค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ contrast เข้าไปนะครับ ลดแสงอีกนิดนึง เพิ่ม shadow นะครับ ก็จะใช้วิธีประมาณนี้นะครับ ในการที่จะแบบ จัดการสีเพี้ยนให้ตรงด้วย White Balance นะครับ ทีนี้มันจะมี temp ข้างบนใช่ไหมครับ ที่เป็นค่าอุณหภูมิก็คือติดฟ้าหรือว่าติดเหลืองใช่ไหม แต่บางภาพนะครับ ในบางกรณีเนี่ย ภาพมันอาจจะมีติดเขียวหรือชมพูมาเจนต้ามาด้วยนะครับ อันนี้เราก็ดูว่าในภาพของเราอ่ะมันติดสีอะไรมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดสีเขียวเยอะนะครับ เราก็ดึงไปทางชมพู ถ้าติดสีชมพูเยอะก็ดึงไปทางเขียว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยเจอนานๆจะเจอแบบนี้ทีหนึ่ง สมมติว่าอันเนี้ยเขียวๆมันเยอะใช่ไหม เราก็ ปรับสีฟ้าให้ตรงก่อนแล้วกัน ตรงแล้วอันนี้มันออกเขียวๆเยอะหน่อย เราก็อาจจะใส่สีชมพูเข้าไปนิดนึง นิดเดียวพอนะครับ จนเรารู้สึกว่า มันตรงหรือมันโอเคกับที่เราต้องการแล้ว อันนี้จะเป็นวิธีแรกในการที่เราแก้สีให้ตรงนะครับผมขอเอาอีกรูปนึงแล้วกันจะได้เข้าใจกันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมันก็ออกส้มๆแหละเพราะว่าหลอดไฟแหล่งกำเนิดแสงมันติดส้มใช่ไหมทีนี้ผมก็ขออนุญาตปรับความสว่างให้มันก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ เห็นชัดๆเนาะ โอเคปรับประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้มันออกเหลืองๆส้มๆผมก็ดึงสีฟ้าเข้าไป นิดเดียวพอ ผมอยากให้มันเหลือความเป็นสีส้มที่เป็นหลอดไฟไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเราดึงเยอะบางทีมันอาจจะฟ้าจริงนะแต่มันจะติดฟ้าไปเลยนะครับเราต้องแบบ พอดีพอดี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูภาพก่อนหลัง จะเห็นว่าอันนี้มันออกส้มๆใช่ไหมนะครับ แต่อันนี้จะมีสีฟ้าเข้ามาแล้ว หรือบางคนอาจจะชอบโทนที่มันแบบติดส้มไปเลย อันนี้ก็ไม่ผิดนะ มันอยู่ที่ความต้องการของเรามากกว่านะครับ อันนี้ผมสอนวิธีแก้ไข White Balance เฉยๆอีกรูปหนึ่งแล้วกันสุดท้ายครับ รูปนี้ รูปนี้แล้วกันนะครับ เพิ่มอีกรูปหนึ่ง รูปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า เราใช้สอนเยอะแล้วนะครับ ที่ผมอยากให้ใช้รูปนี้เหตุผลเพราะว่านะครับ ในพื้นที่นี้มันมี สีขาวๆฟ้าๆอยู่นะครับเราอาจจะต้องลองปรับ ไปทางสีเหลืองเพิ่มขึ้น ก็ได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่มันมาตอนแรกเนี่ยมันเป็นฟ้าจริงแหละแต่มันเป็นสีฟ้าที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ตรงหลอดไฟใต้อาคารแต่ว่าในความเป็นจริงสถานการณ์จริงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบกลางแจ้งเปิดโล่งใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าผมอยากให้มัน มีความอบอุ่นเพิ่มขึ้นมาเราอาจจะใช้ White Balance ตรงนี้ปรับ ให้มันแบบติดสีเหลืองเข้าไปนิดนึงก็ได้ ให้มันรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็ส่งผลกับโทนภาพของเรามันก็จะดูมีชีวิตขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบ สีออกฟ้าๆก็ได้นะครับไม่ผิดอันนี้ก็เป็นวิธีแก้โดยใช้วิธี manual นะครับก็คือปรับนะครับถ้าติดฟ้าไปก็เติมสีเหลืองนะครับเพราะถ้าติดเหลืองก็ปรับไปทางสีฟ้าเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดภาพของเรามันมีสีชมพูหรือสีเขียวด้วยเนี่ย ก็ดึงไปทางตรงกันข้ามเหมือนภาพนี้ที่ผมปรับให้ดูนะครับถ้ามันติดเขียวๆเยอะไปก็ใส่สีชมพูเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันติดสีชมพูเยอะก็ดึงไปทางเขียวแค่นี้ครับเราแค่ balance มันเองเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับมันเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่มีเวลามา adjust มันเยอะมันเป็นงานรีบมันเป็นงานเร่งหรือบางทีเราไม่มั่นใจในสายตาเราว่าเราแบบปรับมันได้ตรงไหมมันมีวิธีแก้อยู่นิดนึงนะครับก็คือว่าเราใช้ตัว color picker ตรงนี้ได้หรือตัวจุ่มสีนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ยังไงก็คือเราจะไปจุ่มในจุดที่มันเป็นสีขาวจริงๆในภาพนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำตกตรงนี้มันจะมีจุดที่เป็นสีขาวอยู่ผมก็จะจุ่มมันลงไป เห็นไหมก่อนที่ผมจะจุ่มเนี่ยถ้าดูตรง preview ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันยังเป็นสีฟ้าๆอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ ผมจะลองกดตัวจุ่มสีเข้าไปนะครับ พอผมเลื่อนมา ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนสีตามนะครับเห็นไหม ปึ๊บ สีก็แทบจะเกือบตรงเลยนะครับเราก็แค่ปรับสีความสว่างนิดหน่อย นะครับอะไรแบบนั้นไป ประมาณนี้มันจะใช้เวลาน้อยกว่านะครับเราลองดูภาพอื่นมันจะมีปัญหาไหมนะครับ ผมขอภาพนี้แล้วกันเนาะ ภาพนี้ White Balance ผมว่าไม่น่าจะเพี้ยนนะครับแต่ลองดูแล้วกันกดตรงรองเท้า นะครับมันก็จะติดชมพูเข้ามานิดนึงนะครับ เราลองดูภาพอื่นดีใช้ตัวจุ่มสีเอาสีที่มันเพี้ยนหนักๆหน่อยรถยนต์เมื่อกี้แล้วกัน รถยนต์เมื่อกี้ผมจะ reset นะ ตรงนี้มันจะขาวๆจริงแต่มันจะออกสีครีมอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเราอาจจะลองจุ่มดูก็ได้ ก็ตรงนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะกดครั้งเดียวนี่คือเป๊ะเลยเนาะ อันนี้จะใช้ง่ายกว่านะครับ หรือว่าเป็นภาพบุคคลลองดูไหมมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันจะมีภาพบุคคลบางภาพที่ผมถ่ายมานะครับ อย่างนี้ละกันภาพน้องนัชชานะครับ อาจจะเป็นภาพ นี้นะครับ ภาพนี้เนี่ย มันมีสีส้มที่เป็น สีหลอดไฟเนาะ เราจะแก้ไขมันยังไงโอ้โหถ้าเพิ่มความสว่างนี่เหลืองเลยนะครับ ผมจะใช้ ตาของเรานะครับที่เป็นสีขาวเนี่ยลองจุ่มดู ถือว่าใช้ได้นะคือสีมันค่อนข้างตรงนะครับแล้วเราก็ค่อยมาปรับตรงหลอดไฟให้มันติดส้มแทนอะไรก็ว่ากันไปนะแต่สีผิวเนี่ยจะค่อนข้างตรงแหละนะครับอ่ะเอารูปอื่นบ้างมีไหม เอาผมขอแบบหนักๆเลย เอารูปที่น้องเขายืนที่ผมถ่ายแล้วภาพที่ใช้ได้แล้วกันนะครับ ภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้ผมว่าสุดๆแล้วนะครับ สุดๆแล้ว ผมขอลดไฮไลท์ก่อนนะครับแล้วก็ลด เพิ่ม black ขึ้นไปแล้วก็ ดึงไว้ลงมา โอเคเอาให้พอมองเห็นนะเอาให้พอมองเห็น นะครับจะได้ไม่เสียเวลาเยอะ ทีนี้เราดูตรงหน้าน้องนะครับ คือมันเจอหลอดไฟอะนะครับสีมันสาดเข้ามาติดส้มแรงมากนะครับผมก็จะใช้ color picker นี่แหละตรงพื้นที่สีขาวนะครับ เราต้องดูดีๆนะยิ่งไฟของกล้องอะถ้าเกิดว่าถ่ายมาแบบ มันไม่ได้ละเอียดมากนะครับหมายถึงว่ามัน ต้องดัน ISO เยอะหรืออะไรเนี่ยข้อจำกัดมันก็จะเริ่มมีเยอะขึ้นนะครับเราก็ต้องระมัดระวังเนาะ ผมเอาตรงนี้แล้วกันมันออกจากขาวๆหน่อย สีผิวมันก็จะ ค่อนข้างตรงแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอมฟ้านิดหน่อยนะเราอาจจะต้องแบบปรับเพิ่มนิดนึง ช่วยมันนะครับประมาณนี้กับการ เซต White Balance ในภาพบุคคลนะครับลองสถานการณ์อื่นดู ภาพบุคคลมีสถานการณ์อื่นอีกไหมนะครับ อันนี้น่าจะหนักสุดๆละนะครับ เดี๋ยวขอดู moment ที่น้องเขาโอเคหน่อยนะครับ ภาพนี้คือแบบถ้า ไม่เพี้ยนนี่ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพี้ยนหนักมากเนาะ ผมก็ จะขอปรับความสว่างให้มันโอเคก่อน โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเสร็จแล้วเราใช้ color picker เลือกตรงสีขาวนะครับ แบบนี้มันก็จะดีขึ้นแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีเขียวๆใช่ไหมเราลองใส่ชมพูเข้าไปนิดนึง ดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับแล้วก็ลองปรับ temp ให้มันแบบ ออกฟ้านิดนึงนิดหน่อยแล้วกันประมาณนี้ สีผิวเขาก็จะตรงขึ้นนะเห็นไหมอันนี้คือการใช้กับภาพบุคคลนะครับเพราะงั้นทั้งการปรับแบบ manual แล้วก็การใช้ Color Picker จริงๆแล้วอ่ะมันต้องใช้ทั้งคู่นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยได้สีที่มันตรงขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่เราต้องการลดระยะเวลาในการปรับค่า White Balance ให้มันเร็วขึ้นเนี่ยเราก็ใช้ Color Picker จุ่มสีเอานะครับถ้ามันมีจุดตรงนั้นนะครับผมแถมอีกนิดนึงแล้วกันขออีกรูปหนึ่ง สำหรับบางคนที่อาจจะต้องถ่ายรีวิวสินค้านะครับ อันนี้ผมถ่ายรีวิวเลนส์กล้อง Sigma นะครับ บางครั้งเนี่ยพอ White Balance มันเพี้ยนอ่ะมันอาจจะทำให้ body ของตัวกล้องอ่ะ มันดูผิดแปลกไปนะครับ มันดูผิดแปลกไป ผมขอเลือกรูปนี้แล้วกัน นะครับ ตอนนั้นผมรีวิวเลนส์นะครับแล้วก็ถ่ายนอกบ้านตอนกลางวันแสงมันจ้ามากนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมอยากรู้ว่าสภาพแสงตรงนั้นอะสีขาวจริงๆมันเป็นยังไงผมก็แค่ซูมเข้าไปตรงตัวหนังสือสีขาวเนี่ยแล้วก็เลือก Color Picker แล้วก็กดตรงสีขาว มันอาจจะไม่ต่างกันมากนะแต่มันจะต่างกันนิดเดียวนิดเดียวก็คือ อันนี้มันจะออกเหลืองๆหน่อยเพราะว่าสถานการณ์จริงมันมีแสงแดดส่องเข้ามานะครับ ไม่ชัดเอารูปอื่น อีกรูปหนึ่ง รูปนี้นะครับขอ reset ก่อน reset แล้วนะครับ เราสามารถที่จะแบบ ซูมตรงพื้นที่สีขาวแล้วก็ใช้ Color Picker กดลงไป ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราได้สีที่มันค่อนข้างตรงแล้วนะครับ ก็หวังว่าหลายคนที่ถ่ายภาพสีเพี้ยนมานะครับจะได้วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะแล้วก็ได้ภาพที่สวยกลับไปนะครับอันนี้ที่ผมแนะนำก็มีตั้งแต่ภาพ landscape แล้วก็ภาพบุคคลเลยนะครับมีทั้งการ manual adjust แบบ manual นะแล้วก็มีการแก้แบบอัตโนมัติโดยใช้ Color Picker จุ่มสีเอานะครับถ้าเกิดใครสงสัยก็สามารถ Comment ถามได้ครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแก้สีเพี้ยนด้วยการใช้ White Balance นะครับมันก็จะมี 2 วิธีใช่ไหมครับโดยการ manual แล้วก็ใช้ Color Picker หรือตัวจุ่มสีนะครับ การสอนผมอาจจะยาวหน่อยในตอนนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าวิธีแก้มันมีหลายแบบนะครับแล้วก็ในสถานการณ์ที่มันต่างๆกันออกไปเนี่ยเราจะแก้ไขมันได้ยังไงตอนนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่หวังว่าหลายๆคนจะได้วิธีแก้ที่ถูกต้องแล้วก็ง่ายสำหรับทุกๆคนนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถ Comment ถามได้ที่ Photo School Thailand ข้างบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้สามารถกด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอฝากคอนเทนต์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ